ชำกิ่งฝรั่งพี่น้องกิ่งต้น Yaisom ตัดมา ทยอยตัดชำเรื่อยๆพี่น้อง ทยอยตัดชำเรื่อยๆ มือก็นักแน่จังหน่อย เออ ปั๊บ ดินใส่แล้ว เอาไม้ปักหลัก มัดยึดไว้ก่อน กันลมพี่น้อง เวลาลมมาเนาะ จังบ่ได้เอ็นเอียง ซ้ายขวา นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยรดน้ำค่ะพี่น้อง วับ โอ้ย กิ่งต่อไป นี่ตัด แปด แปดกิ่ง แปดง่า กิ่งต้นได้แปดกิ่งนะเนี่ย โอ้ย เชือกเนาะ ตอกเบิด <laughs> ตอกเบิดก็เลยเอาเชือก มัดฟางก้อนนี่แหละพี่น้อง มัดจนว่ารากเขาแทงลงบ่ได้ แน่น แน่นเกินไปมือนักค่ะ บ่แน่นก็คือบ่คัก อุ้ยมือ มือก็หนักหนักแน่ แต่ ขนาดใส่แว่นเนี่ย <laughs> อุ้ย เอา บ่เป็นหยัง ดินนี่มีแกบพี่น้อง แกบเก่าแกบดำแล้วก็ ดินโพน แล้วก็ดินซื้อนำพี่น้องดินปลูกนะ ผสมกัน จังบ่เปลือง ถ้าซื้อเบิดเปิดเปลืองพี่น้องบอกตามตรง ถ้าซื้อดินปลูกเบิดเปิดเปลืองนะ เลย ผสมนำ จังลดต้นทุนทุนนำนะพี่น้อง นี่ แล้วก็ เอาแบบนี้แหละ เออ เดี๋ยวค่อย จัดอันนั้นอีกรอบนะพี่น้อง เดี๋ยวตัดกิ่งให้ใส่น้อบัดนี่ กิ่งต่อไป อันนี้รสชาติกันแล้วแต่คนหมักพี่น้อง ใครหมักก็ว่าแซ่บ รสชาติเนาะ ก็อยู่น้ำสายพันธุ์ บางคนชอบหวาน บางคนหมักเปรี้ยว แต่แล้วแต่นี่จ้ะ หมักไผ่หมักมัน ข้อดีของสายพันธุ์นี้ก็คือบ่มีเม็ดนั่นแหละพี่น้อง เป็นอย่างจังเว้าสาลี่สีทอง เวลาลูกเขาน่ากินสิเป็นสีทองเลยค่ะพี่น้อง สีเหลืองทอง สาลี่สีทองไร้เมล็ด สาลี่สีทอง สาลี่ทองเนาะ อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ สาลี่ไร้เมล็ด เรียกสั้นๆ รูปรูปทรงหน่วยเขาก็มีหลายแบบพี่น้อง กลมแน่แล้วก็เป็น รูป คิ้วๆตรงกลางแบบนี้นะ หน่วยคอดๆหน่วยยาวๆแล้วแต่มักมันก็คือ ผสมเนาะเป็น เป็นพันธุ์ลูกผสม <laughs> เพราะว่าในสวนก็มีหลากหลาย อันนี้ก็ สายพันธุ์นี่ก็จัก ได้มาน้ำเอ้ยแบบนี้ เอ้ยแบ่งให้ แต่ก่อนก็ บ่ได้รู้ว่าเป็นสาลี่ไร้เมล็ด ไปเบิ่งข้อมูลหลายจังรู้พี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็อู้กิมจูไร้เมล็ดบ่แล้วบ่แม่น Yaisom เบิ่งข้อมูลแล้วเป็นสาลี่ไร้เมล็ด สาลี่ทองไร้เมล็ดสีทอง นี่ มานี่แหละเนาะ ไปเฮาก็อยากเอาออกเอาออก แล้วก็สิรดน้ำเก็บไว้ในร่มพี่น้อง เก็บไว้ในที่ร่ม ทยอยตอนทยอยชำไปเรื่อยๆก็สิเอาหลากหลายสายพันธุ์ ก็ ตอนนี้ก็มี สี่สายพันธุ์แล้วค่ะ สาลี่ไร้เมล็ด หงเป่าซื้อแต่แต่ยังบ่ได้ขยายพันธุ์เด้อนี่ หงเป่าซื้อแล้วก็ ซุยมี่สายน้ำผึ้ง แล้วก็กิมจู เพิ่นว่าไร้เมล็ดหักสิแม่นเมล็ดน้อยหั่นแหละเม็ดน้อย บ่แม่นไร้เมล็ดดอกหายากพี่น้องไร้เมล็ดอีหลีนะ ไร้เมล็ดแบบอัน สาลี่แบบนี้ค่ะหายาก มีแต่เมล็ดนั่นแหละส่วนหลายมีแต่เม็ด อืม ตัดไว้ ดีกว่า ซื้อเพิ่นเบิดเนาะเฮาก็ ชำปลูกไปนำ ต้นไม้แต่ละอย่างก็มีอายุเพิ่นคือกันค่ะ บางทีก็ เป็นด้วงเป็นหยังเจาะไปเบิดอายุไป เฮาก็ต้องขยายปลูกทดแทนไว้ค่ะ ดีกว่าปล่อยให้เบิดไปแบบนี้เนาะแม่นหยังก็ยาก ถ้าบ่ปลูกบ่ ขยายก็บ่ได้เพิ่มบอกตามตรง <laughs> อืมโอ้ย สงสัยยุงแล้วบัดนี้ ไม้นี่ก็เอาไม้ ไม้สร้างไผ่นี่แหละเนาะ ผ่า ไม้เก่ามาหาเก็บเอา ปักลักมัดไว้ โอ้ยยุงกัดยุงกัด แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง Yaisom ก็จะขอชำต่อ เหลืออีกสี่ถุงค่ะ โอ้ย